Deca by เอส ซี จี สวยเหมือนเหล็กจริง น้ำหนักเบา ประหยัดต้นทุนไม่เป็นสนิม แข็งแรง ทนทาน ด้วยเทคโนโลยี Extrusion การติดตั้งบนโครงเหล็กรูปพรรณ เตรียมตัวก่อนการติดตั้ง ตรวจสอบแนวรอยเชื่อม และทำการเจียแต่งให้เรียบเนียน และตรวจสอบแนวระนาบโครงก่อนการติดตั้ง ติดตั้งแผ่นหลังคาเหล็ก และพับหัวแผ่นหลังคาเหล็กเพื่อป้องกันน้ำย้อน ขนาดเหล็กลับ ซี-ชาแนล ซี-ชาแนล ขนาด สิบห้า เซนติเมตร ใช้หน้าตัดเหล็กไม่น้อยกว่า เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร ซี-ชาแนล ขนาด ยี่สิบสองจุดสาม เซนติเมตร ใช้หน้าตัดเหล็กไม่น้อยกว่า สิบ เซนติเมตร ซี-ชาแนล ขนาด สามสิบ เซนติเมตร ใช้หน้าตัดเหล็กไม่น้อยกว่า สิบสองจุดห้า เซนติเมตร การติดตั้ง ซี-ชาแนล ยิงกาว Modified Silicone Hybrid เอส ซี จี สอง แนว เนื้อกาวกว้างประมาณ ห้า มิลลิเมตร วัดจากขอบโครงเหล็ก สิบ มิลลิเมตร ติดตั้ง ซี-ชาแนล โดยบริเวณมุมทำการตัด สี่สิบห้า องศา เว้นระยะรอยต่อ ห้า มิลลิเมตร ยึดด้วยตะปูเกลียวปลายสว่าน มีปีก สามสิบแปด มิลลิเมตร เบอร์ สิบ ระยะห่างทุกๆ ห้าสิบ เซนติเมตร ระยะห่างจากหัวแผ่นและท้ายแผ่น สิบ เซนติเมตร ระยะห่างระหว่างสกรูของ ซี-ชาแนล ระยะห่างไม่น้อยกว่า ห้า เซนติเมตร ระยะห่างสกรูจากขอบด้านบนและขอบด้านล่าง ห่างไม่น้อยกว่า ห้า เซนติเมตร เว้นระยะรอยต่อ ห้า มิลลิเมตร ยาแนวบริเวณรอยต่อทุกจุดด้วยกาว Modified Silicone Hybrid เอส ซี จี เก็บโป๊รอยหัวสกรูด้วยกาว Modified Silicone Hybrid เอส ซี จี การติดตั้ง Flashing รูปแบบ Flashing ติดตั้ง Flashing ตามมาตรฐานการติดตั้ง หลังจากนั้นจบงานด้วยการทาสีรองพื้นหนึ่งรอบ และสีจริงสองรอบ ด้วยสีน้ำอะคริลิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
การติดตั้งวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี รุ่น ซี-ชาแนล กับผนังคอนกรีต ตรวจสอบผิวคอนกรีตให้ได้ระนาบบวกลบ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร ไม่เกิน สาม มิลลิเมตร กำหนดแนวติดตั้งไม้ตกแต่ง ซี-ชาแนล ห่างจากขอบ ห้า มิลลิเมตร วัดระยะยึดตะปูเกลียวห่างจากขอบ สิบ เซนติเมตร เจาะนำด้วยดอกเจาะคอนกรีต สี่ มิลลิเมตร เจาะคว้านรูด้วยดอกเจาะคอนกรีต เจ็ด มิลลิเมตร กำหนดตำแหน่งเจาะผนังสำหรับฝังพุ เจาะผนังด้วยดอกเจาะคอนกรีต หกจุดห้า มิลลิเมตร ติดตั้งพุพลาสติกเบอร์ เจ็ด กำหนดระยะซีลกาว Modified Silicone Hybrid เอส ซี จี ห่างจากแนวไม้ตกแต่ง ซี-ชาแนล หนึ่ง เซนติเมตร ซีลกาว Modified Silicone Hybrid เอส ซี จี ตามแนวที่กำหนด โดยให้เนื้อกาวมีความหนาเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้า มิลลิเมตร ติดตั้งไม้ตกแต่ง ซี-ชาแนล ตามแนวที่กำหนด สำหรับงานติดตั้งนอกชายคา แนะนำให้ใช้ตะปูเกลียวสแตนเลสปลายสว่าน เอ็ม แปด ยาว สามสิบแปด มิลลิเมตร ติดตั้งไม้ตกแต่ง ซี-ชาแนล แผ่นถัดไปด้วยวิธีการข้างต้น เว้นร่องบริเวณรอยต่อ ห้า มิลลิเมตร โป๊หัวตะปูด้วยกาว Modified Silicone Hybrid เอส ซี จี ซีลรอยต่อแผ่นด้วยกาว Modified Silicone Hybrid เอส ซี จี ยาแนวรอยต่อระหว่างผนังคอนกรีตกับไม้ตกแต่ง ซี-ชาแนล ด้วยกาว Modified Silicone Hybrid เอส ซี จี ขัดรอยโป๊ด้วยกระดาษทราย ทาสีรองพื้นปูนเก่า ทาสีน้ำอะคริลิกรอบที่หนึ่ง ทาสีน้ำอะคริลิกรอบที่สอง
ข้อแนะนำ ห้ามยึดหรือฝากน้ำหนักใดๆ เข้ากับวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี รุ่น ซี-ชาแนล หรือ ซี-ชาแนล Plus การติดตั้งและข้อควรระวัง รายละเอียดการติดตั้งวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี รุ่น ซี-ชาแนล และ ซี-ชาแนล Plus การติดตั้งวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี รุ่น ซี-ชาแนล และ ซี-ชาแนล Plus บริเวณปั้นลมสำหรับหลังคา Metal Sheet การติดตั้งวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี รุ่น ซี-ชาแนล และ ซี-ชาแนล Plus บริเวณสันหลังคาเพิงแหงนสำหรับหลังคา Metal Sheet การติดตั้งวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี รุ่น ซี-ชาแนล และ ซี-ชาแนล Plus บริเวณเชิงชายสำหรับหลังคา Metal Sheet การติดตั้งวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี รุ่น ซี-ชาแนล และ ซี-ชาแนล Plus บนผนังคอนกรีต การติดตั้งวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี รุ่น ซี-ชาแนล และ ซี-ชาแนล Plus บริเวณเชิงชายกับโครงหลังคาเหล็กรูปพรรณแบบดิ่ง การติดตั้งวัสดุตกแต่ง เอส ซี จี รุ่น ซี-ชาแนล และ ซี-ชาแนล Plus บริเวณเชิงชายกับโครงหลังคาเหล็กรูปพรรณแบบฉาก